การเป็นข้าราชการที่ดี โดยยึดหลัก 23 หลักการทรงงานขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 9 นักวิชาการตรวจสอบภายในกลุ่มที่ 5 ยึดหลักข้อที่ 20 หลักการทรงงานที่ว่าซื่อสัตย์สุจริตและจริงใจต่อกันค่ะ ในฐานะการเป็นข้าราชการที่ดี ขอน้อมนำพระราชดำรัสเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2522 ที่ว่ามีความสุจริต คนที่ไม่มีความมั่นคง ชอบแต่ความมักง่าย ไม่มีวันจะสร้างสรรค์ประโยชน์ส่วนรวมที่สำคัญอันใดได้ ผู้ที่มีความสุจริตและความมุ่งมั่นเท่านั้น จึงทำงานสำคัญยิ่งใหญ่ที่มีคุณประโยชน์ที่แท้จริงได้สำเร็จค่ะ การที่องค์กรมีบุคลากรในหน่วยงาน น้อมนำพระราชดำรัสดังกล่าวมาใช้ ในการปฏิบัติงานนั้น จะส่งผลให้เกิดประโยชน์กับองค์กร สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและสังคมต่อไปค่ะ